อาจึบอาจึบอาจึบรู้ไหมลุงกำลังมองอะไรอยู่ลุงกำลังมองผู้ดูคลิปฟรีแต่ว่าไม่กดไลค์คลิปนี้ได้ยังไงเนี่ยกดไลค์ด่วนเลยขอร้องเลยนะกดไลค์เถอะนะขอร้องเลยนะเอาล่ะถ้ากดไลค์แล้วก็ดีมากๆเลยเดี๋ยวลุงมะขามมาแป๊บไปไหนลุง ไปดูคลิปยังไงนะอย่าลืมกดไลค์ด้วย
ตะกี้อะไรอ่ะฉันเห็นเต็มตาสองข้างเลยเหมือนจะเป็นอุกกาบาตหรือเปล่าเนี่ยเออลุงครับ
เออเออว่าไงฉันว่าแล้วมันต้องเกิดขึ้นจริงด้วย
เออเอออะไรอะอะไรตกลงมาอุกกาบาตหรือเปล่า
เออใช่แล้วอุกกาบาตลูกเบ้อเริ่มเลยโอ้ย
เฮ้ยแล้วข้างในมันจะมีพวกนาฬิกาเบนเทนหรือเปล่าครับ
ไม่น่ามีนะเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยผมก็ได้ยินเฮ้ยลุงข้างข้างหลัง
โอ้ยอีกลูกนึง
ระวังนะครับอุ้ยโอ้โหตกเต็มหน้าเลย อุ้ย โลก โลกเรากำลังจะถึงวิกฤตสุดท้ายแล้วหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้ฉันว่าเป็นไปได้นะ
ผมไปดูไปหนึ่งอุ้ยอุกกาบาตตกจริงด้วย อุ้ยอุ้ย ตรงนั้นก็ตกอีกลูกหนึ่ง
ชิบหายแล้วแซมมี่ฉันว่าเราต้องไปที่ที่นั่นแล้วแหละ
ที่นี่นั่นเหรอคืออะไรอ่ะ
หลุมหลบภัย
อุ้ยอีกลูกหนึ่งลุงแย่แล้วโลกเรากำลังจะชิบหายแล้วลุง
ไปนี่ไปเร็ว
แล้วแล้วเราจะไปไหนอ่ะ ผมรู้สึกว่า มันจะมีสองหลุมหรือเปล่าครับลุง
ใช่มันจะมีสองหลุมจะมีของคนรวยกับคนจนอ่ะนะ
แล้วแล้วเราไม่มีเงินทำไงอะลุง
ก็ไปของคนจนสิวะไปเร็ว
อุ้ยหล่นไปแล้วโอ้ย โอ้ลุงวิ่งไม่รอเลย
โอ้ฉันก็กลัวเหมือนกันเด้อโอ้ยไปลูกด้วย
ใจทางข้างหลังเนี่ยโอ้ยหล่นไปรัวๆเลยลุงไปเร็ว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 โลกเราโลกเรากำลังจะล่มสลายแล้วลุง
โอ้ยชิบหายแล้วโลกเรากำลังชิบหายแล้วโอ้ยแซมมี่รีบมาเร็วทางนี้แหละคือทางที่เราจะหลบไปข้างล่าง
โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งอยู่ครับโอ้ยอุ้ยอุกกาบาตตกรัวๆเลยเว้ยเอาลุงไม่รอเลยอุ้ย
เร็วเร็วเร็วเออไปทางซ้ายนะ
แล้วแล้วขวาไม่ดีกว่าเหรอครับลุง
ขวาไม่ได้นะเห็นมีคนอยู่ข้างในกันเพียบเลยทางขวานะ
ใช่เหรอแล้วเราจะไม่ไปตามจริงๆเหรอครับ
อ๋อฟังฉันนะข้างในทางขวามันก็สบายก็จริงนั่นแหละแต่คนมันเยอะมันแออัดแล้วคนแย่งทรัพยากรกันเยอะนะอาหารก็แย่งชิงกันเยอะไปเร็ว
เออได้ครับโอเคไปก็ไปเว้ยไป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 โอ้ยมืดมากเลยลุง
โอ้ยมืดชะมัดเลย
เออใช่ลุงโคตรมืดเลย
โอ้นี่ชนะหลุมหลบภัย
โอ้ผมว่ามันก็ได้แค่ชั่วคราวอ่ะเฮ้ยแต่ข้างหน้าเหมือนจะมีทางไปต่อด้วย
เออเดี๋ยวรอแถวนี้แป๊บฉันคุยกับคนนี้ก่อนเออวันนี้สำหรับพวก
เออเขียนว่าอะไรเนี่ย ห้ามเข้าถ้าไม่ใช่ผู้กล้าแปลว่าอะไรอ่ะ
โอ้แซมมี่
ครับผม
อย่าเพิ่งเข้าไปนะตรงนั้นประตูมันเขียนว่าอ่าถ้ามาห้ามเข้าใช่ไหมถ้าไม่ใช่ผู้กล้า
เออใช่ครับ
อ๋อเขาบอกว่าข้างหน้านั้นมีแต่พวกชอบเดิมพันด้วยชีวิตถ้าไม่แน่จริงอย่าเข้าไปเลย
อุ้ยแต่ว่าถ้าเราอยู่ที่นี่เราก็นอนแต่พื้นแบบธรรมดาอาหารก็ไม่มีนะครับ
นั่นแหละฉันก็เลยจะให้แกเข้าไป
เอ้าผมเหรอทำไมไม่เป็นลุงอ่ะ
ฉันแก่แล้วโอ้ยปวดหลังปวดหลังไปนอนแล้ว
โอ้โห ก็ได้ผมเข้าไปก็ได้ครับห้ามเข้าถ้าไม่ใช่บุก้าโอเคเราเป็นบุก้าเราเข้าได้เนาะเออไม่ใช่บุก้าโลแต่เข้าไปได้อยู่ มีห้องซ้ายขวาคืออะไรวะเนี่ย
โอ้ยเมื่อไหร่จะมีคนเดิมพันอีกนะเอ้าไอ้หนูสนใจเดิมพันกับลุงไหมเพื่อไปต่อ
อ๋อเดิมพันก็คือด่านนี้ถ้าผมจะไปต่อผมต้องเดิมพันใช่ไหมครับ
อ๋อใช่แล้วทุกห้องเลยเข้ามาเข้ามาเอ้ย
โอ้โหเดิมพันเหรอวะมาอุ้ย เอ็ก โอ เลยครับ
ใช่แล้ววิธีการเล่นไม่ยากเริ่มก่อนเลยให้แกเริ่มก่อน
โอเคได้ครับผมเลือกเป็นอันนี้
ต่อไปตาชนะฉันเลือกเป็นอันนี้ละกัน
เออต่อไปเหรอฉันเลือกเป็นอันนี้แล้วกันชึบ
อ้าวสวยดิต่อไปฉันเลือกอันมุมเหมือนกันละกันนะเชฟ
ต่อไปผมเอาเป็นอันกลางแล้วกันชึบ
เฮ้ย แปลกๆแฮะโอ้ฉันแพ้สองทางเลยเนี่ยชิบหายเลยเลือกอันไหนก็แพ้
เอาเลือกได้เลยครับเต็มที่เลย
เอาเป็นอันนี้ละกันอันบนสุดชึบ
อ่ะผมเป็นอันนี้
เอ้าไอ้หนุ่มทำไมไม่ปิดเกมล่ะแกก็ชนะแล้วไม่ใช่หรือไง
อ่ะลุงลองเลือกก่อนเดี๋ยวผมก็รู้เดี๋ยวก็รู้ครับลุง
อ่าไอ้เชฟฉันเลือกอันนี้ละกันนะ
ผมก็ชนะอยู่ดีครับ
โอ้ยไม่ว่าจะยังไงแกก็ชนะเลยเนี่ย
ใช่แล้วครับ
แม่งเอ้ย
<laughs> โอเคห้องต่อไป
โอ้ยขอคนต่อไปจะเป็นใครกันนะขอคนที่ไม่เก่งแล้วกันนะเผื่อจะได้ไปห้องต่อไปแล้วได้โปรดนะ
ชึบเอาห้องนี้ก็เป็น เอ็ก โอ นี่โอเคเราต้องไปห้องซ้ายปะชึบเอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อเป็นบิงโกใช่ไหมครับก็คือใครได้สี่แต้มเรียงกันก็ชนะใช่ไหมครับอันนี้โอเคป่ะ
เออ สวัสดีครับ ใช่ใช่ครับ
ผมพร้อมแล้วผมก่อนนะครับ
โอ้
เอ
ครับผ่ม
อขอเป็นสีเหลืองอันนี้กันชึบโอเคต่อเลยครับ
โอโอเคครับงั้นผมตรงนี้
อุ้ย อุ้ยเอาเอาโอเคผมผมผมสีเหลืองแล้วครับผมคุณคุณต่อเลยคุณต่อเลยผมสีเหลืองแล้ว
อ๋อ งั้นผมตรงนี้ครับ
อ่ะเลือกเลยครับผมโอเคผมผมถ้าเราทับก็โอเคอุ้ยอุ้ยเสียงอุกกาบาตมาอีกแล้วโอเครีบเล่นก่อนนะครับโอเคผมเอานี้
เร็วเร็วเร็วครับผมอยากไปที่ต่อไปแล้ว
คุณต่อเลยครับ คุณต่อเลยคุณต่อเลย
งั้นงั้นผมตรงนี้
อุ้ยเสียงอุ้ยเสียงเสียงอุกกาบาตโอเคผมอันนี้ต่อไปตาคุณครับ
งั้นงั้นผมตรงนี้แล้วกันครับ
เฮ้ยฉันฉันกำลังสวยเลยดีว่าแต่ว่าฉันฉันต้องหลอกล่อโอเคเอาเป็นอันนี้แล้วกันครับต่อเลยตาคุณเลยครับ
โอ้งั้นผมงั้นผมเปลี่ยนแนวแล้วกันนะครับตรงนี้
สวยเรียงสี่
อะไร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 ครับเนี่ย
yes อ๋อมันต้องเรียงสี่ครับเรียงเฉียงก็ได้หรือว่าเรียงตรงก็ได้ครับอันนี้คุณอาจจะไม่รู้กติกาแต่ว่ามันต้องอย่างนี้แหละผมชนะแล้วเนี่ยสี่เนี่ย
เอาโอ้งั้นก็เอากุญแจไปคัรับ
ขอบคุณมากคร บโอ้ยโอ้ยขอบคุณมากครับโอ้ยคุณเป็นคนเฝ้าแจโอ้ขอบคุณมากครับผมผมจะไปด่านต่อไปนะครับ
โอ้ โอ้แพ้ได้ไงครับเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องร้องครับโอ้ยโอเคชนะแล้วเว้ยด่านนี่คืออะไรวะเนี่ยอ๋อเหมือนจะเป็นเขาวงกตอะไรบางอย่างแล้วก็มีหุ่นรองเสื้อหรือว่า armor stand ตรงนี้ด้วยแล้วก็มีทางขึ้นไปข้างบนด้วยนี่โอเคฉันลองขึ้นไปก่อนชืบโอเค อ๋อมีแป้นเหยียบด้วยนี่หรือว่าเราต้องเอาหุ่นในพวกเนี้ยจำทางใช่ไหมแล้วก็เอาหุ่นมาเหยียบเพื่อที่จะ ประตูจะเปิดอ่ะน่าจะใช่มีหลายมุมเลยตรงนี้ก็มีอ่ะตรงนี้ก็มีสามมุมแล้ว เหมือนมีทั้งหมดสี่ตัวโอเคสี่อันโอเคพอดีอุ้ยเสียวกระบาดตกมาอีกแล้วเว้ยโอเครีบก่อนมาเอามามามาชึบชึบชึบโอเคเราจำได้อยู่ไปจำความจำเราแม่นอยู่ต่อไปปุ๊บแล้วก็ตรงนี้หนึ่งอันโอเคได้แล้วหนึ่งอันต่อไปก็เป็นฝั่งทางซ้ายตรงนี้จะมีอีกหนึ่งอันปะตรงไหนวะอันนี้ โอเคครบสองอันแล้วต่อไปก็ต่อไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงนี้หนึ่งอันชึบแล้วก็เป็นฝั่งขวาสุดตรงนู้นเออชึบชึบโอเคตรงนี้สวยครบแล้วก็ประตูน่าจะเปิดแล้วแหละเราไปดูกันเอ้ยเปิดแล้วจริงด้วยเดี๋ยว อันนี้คืออะไรเนี่ยกับดักหรือเปล่าใจเย็นนะไซมี่โอเค เราต้องน่าจะต้องเหยียบตามแสงที่มันเรืองแสงแน่เลยอย่างเช่นอันนี้ปะเออชึบ โอเคปลอดภัยต่อไปก็ต้องกระโดดนะเนี่ยกระโดดไปฝั่งนู้นนะโคตรไกลเลยนะเว้ยลองดูแล้วกันนะหนึ่งสองสามชึบ เอ้าอุ้ยฉันเหยียบเผลอเหยียบหลายอันเกินฉันตายไปเนี่ยเฮ้ยเอายังนี่เอ้าคืออะไรอะหรือว่าอ๋อมันเป็นเหมือนเกมกระดานที่ฉันเคยเล่นคือมันต้องเป็นแนวตรงปะอย่างเงี้ยสมมติไฟอันนี้ใช่ไหมต่อไปที่ฉันต้องไปคืออันนู้นก็คือสามารถเดินตรงไปได้แบบนี้ปะชึบแล้วก็หยุด แล้วก็เดินตรงไป อันนู้นชึบ ชึบอันนี้แล้วก็หยุดโอเคแล้วเอ้ยมันก็ไม่ยากนี่หว่าเหมือนเกมกระดานงูที่ฉันเคยเล่นสมัยเด็กลงไปเลยชึบแล้วก็หยุดโอเคแล้วก็ประมาณนี้แล้วก็หยุดปะโอเคแล้วก็ตรงไปยาวตรงยาวตรงยาวแล้วก็หยุดแล้วก็ตรงยาวแล้วก็ตรงยาวเลยอย่างนี้โอเคเล่นง่ายอยู่ชึบสวยแล้วก็ชึบ ตรงนี้โอเคก็ไม่ยากนี่หว่าเอ้ยฉันอยากรู้อะฉันจะเหยียบผิดจะโดนอะไรวะจะเหยียบไปนะหนึ่งสองสามเหยียบชึบ โอ้ยโอ้ยอุ้ยโคตรเจ็บเลยเกือบตายว่ะโอเคเพราะว่าถ้าถ้าถ้าเราเหยียบสองอันนี้เราตายได้เลยเนี่ยโอเคดีแล้วที่ลองอันสุดท้ายโอ้โหเกือบไปแล้วบ้าในห้องอะไรวะเนี่ย
โอ้เหมือนจะมีคนมาถึงห้องนี้ได้ด้วยแฮะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเออสวัสดีครับคุณเป็นใครเนี่ย
ฉันคือผู้คุมห้องถัดไปยังไงล่ะถ้าถ้าถ้าชนะห้อง้นี้น่าจะได้ไปนอนห้องที่แสนสุขสบายยังไงล่ะ
โอ ใช่หรอแล้ว
ใช่แล้ว
ผมขอถามก่อนผมสามารถเอาลุงผมมานอนได้ไหมครับคนแค่คนเดียว
โอ้มันก็คงได้แหละนะเธอจะเป็นสิทธิพิเศษแล้วกันถ้าชนะฉันนะนะ
โอเค แล้ว อันนี้เล่นไงครับเพราะว่าแต่ละด่านที่ผมดูมาเนี่ยมันเหมือนเกมสมัยเด็กเลยอ่ะ
อ่าใช่แล้วนี่คือเกมวิ่งไล่จับยังไงล่ะแต่ว่าเงื่อนไขใช่แล้วเธอต้องจับฉันให้ได้
วิ่งไล่จับ เออเออ อุ้ยก็คือใครโอเคก็คือต่างคนต่างจับใช่ไหมครับใครโดนตัวกับคนนั้นก็อ๋อหรือว่าผมผมผมจับแล้วคุณวิ่ง
แล้วแต่เธอเลยอยากจะให้ฉันจับด้วยก็ได้หรือว่าจะจับฉันอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้
งั้นเอาเป็น
ฉันให้เธอเลือกกติกา
แข่งทั้งหมดสองรอบใครได้สองศูนย์กับคนนั้นชนะโอเคไหมครับก็คือผ่านกันก็คือผมไล่จับคุณพอรอบต่อไปคุณไล่จับผมโอเคปะ
ได้ดิ ได้เลย
มีเวลาคนละหนึ่งนาทีเท่านั้นในการจับโอเคถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับโอเคมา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 
ได้ มาเลยหนู
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีเฮ้ยวิ่งเร็วจังวะ ฮึบ
เป็นแค่เด็กไม่สิกินนมจะมาเล่นกับฉันเนี่ยงั้นเหรอ
ชึบ ฮึบ ชึบ โอ้ยไปแค่ลงหลังคอมนะเอ้ยอุ้ยตอนนี้หมดไปแล้วทั้งหมดยี่สิบวิโอ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่ายังเร็วไปที่จับฉันนะเจ้าหนู
เอ้ยโอ้ยไปไหนแล้วเย้ยไปเร็วจังวะอุ้ยมันไต่กำแพงได้ด้วยเฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอเค
มาเลยมาเลยชุบชุบ
เราก็แค่ดักหน้าดักหน้าฮึบ
ชุบ เฮ้ย
ฮึบไม่ไม่ทันฮึบ
ยัยแก่โถเอ้ย
เรียบร้อย โอเคอยู่นี่ครับเดี๋ยวผมไขกุญแจให้โอเคโอเคครับนี่ครับขอบคุณต่อไป
โอ้ยน้อยเนี่ยแก
โอเคหนึ่งนาทีนะผมจะหนีนะ
เก่งเหมือนกันนี่ได้เลยมา
หนึ่งสองสามเอาเลยครับเอาเลยโอเค
เฮ้อฉันไม่หมูหรอกนะไอ้หนู
ชึบกระโดดข้ามหัวคนแก่ฮึบกระโดดทีหนึ่ง
โอ้ยแต่ว่าเริ่มตามมาหลังแล้วแอบเหนื่อยเหมือนกันฮะเฮ้ยไปถึงไม่โดนได้ไงวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบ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 โดนใส่กุญแจเลยบ้าเฮ้ยชึบชึบ
มาดิแล้วเจ้าดูแกจะไปนอนห้องนั้นไม่ได้
ชึบ ฮึบกระโดดข้ามกระโดดข้ามสวยแล้วก็
เฮ้ย ไม่ไม่โดน
ฮึบ ไต่ขอบฮึบไต่ขอบไต่ขอบไต่ขอบ
ไม่เคยกอบไม่ได้ติดกุญแจมือ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยฉันฉันฉันไต่ยานได้เลยเนี่ยจนกว่าเขาจะมาหาอุ้ยจับผมไม่ได้หรอครับมาดิ
ชุบ มาแล้วไงล่ะเฮ้ย
มาดิอุ้ย วิ่งก่อนเลยวิ่งก่อนเลยแล้วก็สับหัวทีนึงฮึบ
เฮ้ย
วิ่งฉีกวิ่งฉีก
ฉีกฉีกฉีก
วิ่งฉีกเสร็จ กระโดดมุมเดิม
เฮ้ย
มุมถ่วงเวลามุมถ่วงเวลามุมถ่วงเวลา
มันมันจุกมันใช้จุกเด็กเหรอไอ้หมอนี่
ใช่แล้วเขาเรียกว่ามุมถ่วงเวลาครับโอเคไปฮึบ
ชุบ
แล้วก็รอเข้ามารอเข้ามาเสร็จปุ๊บกลับไปทีนึง
ไอ้ แบบแบบเดิมแบบเดิมเหมือนกันเหรอ
มุมเดิมผมโดนมุมเดิมไปโดนไปมุมเดิมไปดิจุกเด็กจุกเด็กหมดเวลาครับเรียบร้อย
ไอ้ขึ้นไม่ได้โอ้ยไอ้หมอนี่เล่นขี้โกงไม่เห็นแฟร์เลย
ชึบ ไม่ได้ขี้โกงครับเปิดประตูให้ผมไปต่อเลยเร็วๆเฮ้ยสวยเว้ยสวยเว้ยจะนั่งรอกันลุงแล้วเว้ยเฮ้ยเปิดตัวครับประตู
โอ้ ไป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 รีบไปเลย
สวย โอ้โห ห้องนี้มันอะไรเนี่ยมีทั้งหมดประมาณเอ่อสองสี่หกหกเตียงก็นอนได้หกคนแต่ว่าก็ยังดีนะเพราะห้องที่แล้วอ่ะนอนได้หลายโอ๊ยแต่ว่าเราเป็นผู้ชนะนี่เราเลือกได้หมดแต่ว่าจะนอนกี่คนก็ได้มีห้องอาหารส่วนตัวด้วยโอ้โหโรงโคตรใหญ่อ่ะแล้วก็มีห้องน้ำด้วยอุ้ยโคตรดีเลยอุ้ยโคตรดีอ่ะ แจ่มเป็นบ้าเลยเสียงอะไรอ่ะ อุกกาบาตดิอุ้ยเสียงมันอยู่แถวนี้ปะวะอุกกาบาตเนี่ยมันจะหล่นลงมาอีกแล้วอ่ะไอ้บ้าเอ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ว่าที่นี่คงคงคงรอดแหละเพราะว่าเออเราอยู่ในบังเกอร์ใต้ดินเนาะแต่ว่าถึงจะเป็นคนจนก็เถอะเออน่าจะปลอดภัยอยู่เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ย จะบอกอุกกาบาตตกอ่ะใช่ไหมเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหตกเป็นรูใหญ่เลยลงมาจากรูไหนเนี่ยโอ้โหลงมาจากรูนี้ด้วยหายแล้วชิบหายแล้วต้องบอกลุงว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยต้องเปลี่ยนรูต้องเปลี่ยนรูลุงครับเปลี่ยนรูเถอะ
โถ่เอ้ยฉันอุตส่าห์จะได้ที่นอนดีๆแล้วแม่งอุกกาบาตดันตกจนได้ไปรีบไปเหลือที่เดียวที่เราต้องไปแล้ว
โอ้ยผมก็อยากครับผมอุตส่าห์ชนะอุ้ยลุงดีปะ
ท้องร้องเหรอ
ไม่ใช่อุกกาบาตตกอีกแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ้ยไปก็ไป โอ้ยทำไมที่นี่ถึงจนขนาดนี้อ่ะไม่เหมือนในรูปปกเลย
เออว่ะผมก็ว่าทำไมมันดูแปลกๆหรือเปล่าครับลองถามคนอื่นไหม
เออนาย
ว่าไง
ทำไมที่นี่มันจนขนาดนี้อ่ะ
เออนั่นนี่โคตรโจรเลยอ่ะ
อ๋อความจริงแล้วอ่ะที่ต่อไปขนาดนั้นโคตรรวยเลยแต่ว่ามีคนเข้าไปเล่นแล้วตายอ่ะเด็กก็เลยไม่มีคนกล้าเข้าไป
ใช่เหรอ
ใช่เหรอครับเนี่ยโอ้ยลุงเอาไงดีอะ
โอ้ยเรามาขนาดนี้แล้วต้องไปแหละที่นี่ฉันว่าไม่น่าปลอดภัยถ้าลงถ้าอุกกาบาตลงมาเราคงตายหากันหมดแน่
แหมพูดเป็นลาง
ไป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 ลุงไปไปลุงเราจะเล่นก็เล่นเนาะ
แกตายแน่
อุ้ยใจเย็นครับเฮ้ยไปเร็วลุงไปนะ
โอ้ยไปเปิดตัวเลย
ชึบ อุ้ยลุงนี่อะไรเนี่ยลุง
โชคดี
เออเออลุงไม่ไปเหรอ
ไม่ไปอ่ะ
เอาแล้วผมเฮ้ยไม่ไปก็ไม่ไปวะอันนี้อะไรอะมีเลือดด้วยเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ในที่สุดก็มีคนกล้าลองสักทีเอ้ยฉันรอตั้งนานกว่าจะมีคนกล้ามาห้องนี้
ไว้ตกใจหมดเลย
เอาล่ะเข้ามาในวงแล้วห้ามออกนะ
เฮ้ยมันมันเล่นยังไงครับ
ในนี้มันมีปืนใช่ไหม
เออใช่ใช่ครับ
เอาล่ะแต่ในกระบอกหนึ่งมีกระสุนอีกกระบอกหนึ่งไม่มี
เออต่อใช่เหรอครับ
ใช่แล้ว
อุ้ยแล้วผมจะรู้ได้ไงอะกระบอกไหนมีไม่มีอะ
ฉันก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าเราสองคนมาลองยิงใส่กันถ้ากระบอกไหนมีฝ่ายนั้นก็เป็นผู้ชนะ
อย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่แล้วก็เลยไม่มีคนกล้าเล่นยังไงล่ะ
อุ้ยไอพวกคนรวยมันสร้างเกมบ้าแล้ววะเนี่ย
นั่นแหละพวกคนรวยมันทำได้ทุกอย่างมันกำลังแอบดูพวกเราอยู่
โอ้โห ก็ได้ครับมา
พร้อมนะหนึ่ง
สอง
สาม
เยอะ เยอะตกแล้วเหรอ อุ้ยฉันได้กุญแจมาด้วยอุ้ยกระบอกนั้นไม่มีปืนเลยเนี่ยโอเคช่างมันเถอะทิ้งเลยไม่ใช้แล้วปืนอะโอเคไปห้องต่อไปดีกว่าเว้ยโอเคอุ้ยเราโชคดีนะที่ในปืนเรามีกระสุนอะอุ้ยเกือบไปแล้วห้องนี้เล่นยังไงวะเนี่ยโอ้โห ถ้าฉันโดดพลาดฉันตายเลยเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยโอเคไปก็ไปวะอุ้ยอันนั้นคือไอ้ที่กระโดดแน่เลยฮึบชึบเย้ยโอเครอดอุ้ยถ้าลงไปตายโดนหนามทิ่มพุนแน่นอนโอเคไปไปต่อเว้ยชึบ ชึบชึบโอเคสวยแล้วก็ชึบชึบโอ้ยโอ้ยเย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 ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอเคไปต่อชึบชึบเย้ยแล้วก็พุ่งเย้ยโอเครอดอยู่โอเคเราแค่ไต่กำแพงแล้วก็พุ่งไปแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องน่าจะรอดอยู่อันนี้สวยโอเคไปไปต่อชึบชึบชึบเย้ยเกาะโอเคกระโดดโอเคสวยอันนี้ก็ไต่กำแพงแล้วกระโดดสวยแล้วก็อันนี้ก็กระโดดชึบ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 โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 โอ้ยโอ้ยอุ้ยมั่วไปแล้วเกือบตายครับผมเกือบตายครับอุ้ยอุกกาบาตมาอีกแล้วแต่ว่าที่นี่แข็งแรงก็เลยไม่หล่นมาใช่ไหมโอเคน่าจะใช่อย่างนั้นแหละชึบโอ้ยโอ้ยโอ้ยฉันโดนไฟอะไรเนี่ยอุ้ยมันมีหนามบางอันโดนไฟด้วยเนี่ยแม่งเลยโคตรเจ็บเลยโอเคไฟหายแล้วต่อไปกระโดดต่อชึบชึบถึงแล้วสวยโอ้ยใครอีกเนี่ย
แกต้องมาดวลกับฉัน
โอ้โหได้ครับดูธนูใช่ไหมครับ
ใช่แล้วฉันคือนักกีฬาธนูโอลิมปิกระดับโลก
ใช่หรองั้นผมยิงเลยนะโชว์เปิดก่อนได้เปรียบโอเคไม่รู้ว่าโกงหรือเปล่าแต่ฉันเปิดก่อนฉันก็น่าจะได้เปรียบมั้งโอเคเขาตายแล้วอะหวังว่าจะไม่ผิดกฎนะโอเคมีของ drop ด้วยโอเคอ๋อนี่ไงโอ้โหฉันยิงนัดเดียวเลยเนี่ยเขาบอกเขาเป็นนักธนูอันดับหนึ่งของโอลิมปิกระดับโลกแต่ฉันยิงหัวกันนัดเดียวเพราะว่าอ่าอ่าความไวเป็นของปีศาจนั่นแหละไม่น่ามีอะไรไปไปห้องต่อไปดีกว่าเว้ยโอ้ยห้องอะไรวะเนี่ยโอ้โหย นี่มันบอกนั่นเป็นของฉันคนเดียวเนี่ย
ใช่แล้วทั้งหมดนี่เป็นของแกคนเดียวเลย
จะเสียงใครเนี่ย
เอออย่าไปสนใจเลยฉันเสียงคนรวยสักคนหนึ่งนั่นแหละแกมากับลุงนี่นะใช่ไหมสามารถลุงมาอยู่ด้วยได้เลยแล้วก็ที่นี่เป็นของแกคนเดียวเพราะว่าแกมาคนแรกชนะคนเดียว
ใช่เหรอครับ
ใช่แล้วไปละ
ขอบคุณมากครับโอ้ยดูดิอาหารพร้อมกินเต็มโต๊ะกินได้หลายปีเลยมีโต๊ะดูทีวีด้วยมีสัญญาณไหมเนี่ยมีสัญญาณด้วยหนังเรื่องอะไรเนี่ย Minecraft แล้วก็มีโต๊ะอ่านหนังสือมีเครื่องเล่นเกมด้วยโอ้ยเปิดคอมได้ด้วยเปิดสองเครื่องได้ไหมเปิดได้สองเครื่องเลยโอ้โหสวยสวยโอเคแค่นี้ก็อยู่ได้ทั้งปีทั้งวันแล้วแล้วก็มีเตียงด้วยโอ้โอเคขอไปตามลุงก่อนลุงครับมาอยู่ด้วยกันเถอะ